และนี่ก็คือเอลลี่ผู้จัดการโรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมืองแห่งนี้ ส่วนนี้ก็คือผู้จัดการโรงแรมเก่ากึกกึย กดติดตามช่องของเรา กดกริ่งแจ้งเตือน แล้วกดไลค์ให้เราด้วยนะเอาเอ้ยลูกค้าของเรามาแล้วค่ะอ๋อนี่ถึงแล้วเหรอ
โอ้
นี่จากทิปของเธอจ้ะ ขอห้องที่มันแบบว่าเอิมดีที่สุดเลยนะคะอ๋อผมเกือบลืมแน่ บริการขัดรองเท้าให้เงาวิบวับ ทาราเรียบร้อยแล้วครับ ขอห้องที่มีแบบว่าจากุชชี่นะคะผนังก็เก็บความร้อนค่ะเข้าใจไหมคะ ส่วนเรื่องราคาน่ะไม่เคยเกี่ยงอยู่แล้วค่ะอ่าห้องเบอร์เจ็ดน่าจะเหมาะเหม็นกับคุณที่สุดแล้วค่ะคุณผู้หญิงเริ่มจากพ่นสีลงคีย์การ์ด จากนั้นก็ทากาวแล้วติดทองคำเปลวลงไป แล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาทาเล็บมีกากเพชร ต่อมาก็ตัดกระดาษสีทองเป็นวงกลมติดลงไปแล้วก็เรียงเพชรพลอยเทียมให้เป็นรูปเลขเจ็ดสุดท้ายก็ห้อยพูลงไป แล้วกุญแจของผมล่ะครับ เอ่อสวัสดีครับ อืมอืมก็น่ารักดีอยู่หรอกนะ ห้องของคุณอยู่ทางโน้นค่ะ นี่คุณขา นี่ค่ะกุญแจของคุณอะอะแต่ว่าอย่าทำหายเด็ดขาดนะคะฉันกำลังมีความระ โอ้ยถึงสักทีห้องเบอร์สิบสามคงจะใช่มั้ง โอ๊ยไม่ต้องใช้กุญแจด้วยซ้ำจริงจังปะเนี่ยแล้วจะเอาไอ้เจ้านี่มาทำไมกันล่ะเนี่ยปะโถ อ้าวไม่มีโต๊ะโอ้แต่ก็ช่างมันเถอะ เอ้าเตียงก็หัก
Hmm. Wow!
ว้าวว้าวดีจังได้เตียงตั้งสองเตียงแน่ <laughs> เฮ้ยพับนกแล้วทำให้ง่วงนอนจัง
Hmm.
ต้องหาอะไรทำให้ตื่นหน่อยแล้วล่ะมินิบาร์มีอะไรบ้างนะ อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้าเครื่องดื่มนี้สำหรับคุณครับคุณผู้หญิงอุ๊ยมีมินิบาร์ด้วยอ่ะน่ารักจัง <sighs> ได้เวลานอนแล้วอะไรกันเนี่ย
Hmm.
กระดาษทิชชู่อย่างนั้นเหรอเป็นฝีมือเจ้าตัวนี้สินะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะไปไป แล้วกลิ่นตุๆนี่คืออะไรกันเนี่ย เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ห้องน้ำของแกสักหน่อย โอ้ยจะต้องเขียนบอกให้แม่บ้านมาทำความสะอาดสะอ้านซะหน่อยแล้วล่ะ กรุณาทำความสะอาดห้องให้ผมทีครับโอ้ยมาสักทีนะครับคุณช่วยทำอะไรกับไอ้เจ้านี่หน่อยสิอีแหละไม่มีทางหรอกค่ะห้องของคุณคุณก็ต้องทำความสะอาดสะอ้านเองสิคะโอ้โหบริการประทับใจจริงๆโอ้ยคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะแหละเหม็นจะวัดเลย
Hmm.
โอ้เยี่ยมมากนะเยี่ยมมาก อ้อๆแต่ว่าอย่าลืมเช็ดตรงประตูด้วยล่ะเข้าใจ อ่าสะอาดสะอาดแล้วสดชื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นตุตุนี่มันอะไรกันเนี่ยกลิ่นตัวเราเองนี่นะ ฉันสามารถกินขนมนี้ได้โดยที่ไม่เบื่อ เดี๋ยวฉันเก็บเองค่ะ อันนี้ก็ด้วย แล้วก็อันนั้น เอาแล้วขยะหายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย กระดาษทองสาโปรยปลายมาเลยจ้า ได้แล้วค่ะได้แล้วอุ้ยได้แล้วเก็บหมดแล้วค่ะช่วยเอาขนมมาให้ฉันอีกค่ะค่ะค่ะได้เลยค่ะ นี่น้องหมาของคุณครับอุ๊ยมันไม่ใช่ของฉันสักหน่อยเอากลับขึ้นไปเลยนะ สวัสดีค่ะอุ๊ยคุณเจอน้องหมาของฉันเหรอคะโหยเป็นห่วงแกแทบแย่แน่นี่ค่ะรางวัลตอบแทนของคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจัดการกับน้องหมานี่เองไม่ผมเองงั้นยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงสุ่มยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงสุ่มเอามานะเอามานี่ครับน้องหมาของคุณครับ ส่วนเรื่องเงินไม่ต้องห่วงหรอกนะครับผมขอแค่ได้ออกไปเดทกับคุณเป็นรางวัลก็พอแล้วครับ เฮ้ยหนาวจังผ้าเช็ดตัวก็เปียกไปหมดเลย อ้าวแล้วใครกันล่ะเนี่ยกระต่ายกับแครอทอย่างนั้นเหรอพับผ้าเช็ดตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ม้วนแล้วมัดด้วยเชือก พับปลายทั้งสองข้างขึ้นไปและมัดทีนี้เราก็จะได้หัวกระต่ายแล้ว แล้วก็ปิดเชือกด้วยริบบิ้นผ้าไหม จากนั้นก็ติดโบ ตามด้วยตาและจมูกสุดท้ายก็ติดหางต่อมาก็พับแครอทจากผ้าเช็ดตัวสีเขียวผืนเล็กแล้วก็ผ้าเช็ดตัวสีส้มผืนใหญ่เริ่มจากพับผ้าสีส้มเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ววางผ้าสีเขียวจากนั้นก็ม้วนจัดให้เหมือนแครอทติดดวงตาและจมูกลงไปเย้ๆกระต่ายตัวน้อยๆมีอาหารกินแล้ว จีๆอย่ามองฉันอย่างนั้นสิโอ้น่ารักชะมัดเลยอุ้ยดูตาใสแป้วนี่สิงั้นก็เช็ดมันแบบนี้เลยก็แล้วกันนะ อีแหละชุดนี้จะต้องส่งซักซะแล้วล่ะใครก็ได้ช่วยฉันที
Ew.
อุ๊ยอะไรน่ะ
Hmm.
อ๋อ ชุดของคุณสะอาดสะอ้านแล้วค่ะอู้ว้าวบริการประทับใจสุดๆลิฟต์ วี ไอ พี ว้ายฉันชอบการเดินทางแบบสะดวกสบายสุดๆ ส่วนลิฟต์ของคนถังแตกนั่นก็คือเอ่อบันได ฮะ ฉันจะกินอะไรดีนะโหยแพงจังโอ้โอ้น้ำเปล่าฟรีนี่นะอุ้ย perfect ฉันก็เอาแบบเดียวกับคุณเลยค่ะ ครับผมขอน้ำเปล่าสองแก้วครับแด่คืนพิเศษของเราครับ คุณอยากจะดูมายากลไหมครับว้าวคุณทำได้ยังไงคะเนี่ยอ้าวแล้วช้อนของฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ยฮะเมื่อกี้นี่ก็เพิ่งเห็นอยู่เลยนี่นาทานของหวานหน่อยไหมครับเฮ้ยขอบใจนะเดฟขาคุณคือนักมายากลตัวจริงเสียงจริงค่ะอ้าวแล้วขนมของผมก็หายไปอีกแล้วด้วยเอ้าอ้อยเจ็บเด้อ <laughs> ชอบไหมครับครีมติดจมูกของคุณแน่ <laughs> อืมน่าเอ็นดูชะมัดเลยคุณนี่ ได้เวลาอาบน้ำแล้วบัตบอมมีทองเยอะแค่ไหนกันนะเอ๊ะก็ได้อยู่แล้วเริ่มจากใช้เบกกิ้งโซดาหกช้อนโต๊ะแป้งข้าวโพดช้อนครึ่งกรดซิลิกสี่ช้อนโต๊ะสีผสมเครื่องสำอางเล็กน้อยแล้วก็น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะผสมทุกๆอย่างเข้าด้วยกัน
Hmm.
จากนั้นก็เททั้งหมดลงแม่พิมพ์ ทิ้งให้แห้งแปดชั่วโมงแล้วก็นำออกจากแม่พิมพ์ ผสมผงสีทองกับแอลกอฮอล์แล้วทาเคลือบให้ทั่วๆบาธบอม ใส่เกลืออาบน้ำไว้ที่ด้านบน โดยใช้เบสสบู่ใสเป็นกาวยึด สุดท้ายก็ตกแต่งด้วยเพชรพลอยเทียมและกากเพชร โอ้ว้าวเยี่ยมมากเลยอาบน้ำสีทองช่างผ่อนคลายดีจริงๆลาโลอาบน้ำให้สดชื่นหน่อยดีกว่าว้าวว้าวตู้อาบน้ำอุ้ยมีประตงประตูซะด้วย แหม่โชคดีจริงๆเลยเราเนี่ย อ้าวแล้วน้ำล่ะ ฮะน้ำไม่ไหล โอ้มีถังน้ำอยู่ซะด้วยอ่ารู้ละโอ้ยจะต้องตักน้ำอาบเองสินะ เอาเอาไฟดับ ใครจะไปคิดแล้วว่าว่าจะเจอแบบนี้ด้วย ลาก่อนนะจ๊ะไอ้เต้าฝุ่นตาต่อ สวัสดีกระดิ่งสวาลักกี้ โอ้นาฬิกาของผมไม่ทำงานนะครับโอ้โหกระดิ่งนี่สวยดีจังเลยนี่นี่นี่อย่าแตะต้องนะเดี๋ยวตีมือเลยเอานาฬิกาของคุณกลับไปด้วยเลยเสียมารยาทชะมัดเลย ว้ายรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณอีกแล้วเหรอไปไกลๆเลยนะ โอ้หยุดเล่นไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อจับได้แล้วก็บอกแล้วไงกระดิ่งนี้มีไว้สำหรับแขก วี ไอ พี เท่านั้นสวัสดีครับรอนดาสวัสดีค่ะ
Hmm.
อย่าแตะต้องกระดิ่งนี้อีกเข้าใจ
Hmm.
โอ้โอ้ฉันดูรวยหรือยังนะ ไอ้ท้องร้องก๊อกๆซะแล้วแบบนี้คือเออคงหิวสินะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยแฮะดินเนอร์สุดหรูหราจากเชฟมือทองมาแล้วจ้า อาหารเลิศหรูดีใจจังที่ได้ดูเชฟมืออาชีพทำอาหารใกล้ๆแบบนี้โอ้ยว่าแต่เสร็จหรือยังคะเนี่ย เชิญลิ้มรสความอร่อยได้เลยค่ะ หุยขอบใจมากนะ ซ้อมทองด้วยค่ะค่ะค่ะแน่นอนค่ะ อาหารของคนถังแตกจะมีอะไรบ้างนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
What?
งั้นผมขอเป็นแซนด์วิชก็แล้วกันครับแต่ว่าจะต้องจ่ายเงินมาก่อนนะครับครับได้เลยครับ ข่อยก็มีเงินอยู่โด นี่ไงครับ
Hmm.
โอเค เริ่มจากทาครีมชีสลงบนขนมปัง แล้ววางชีสลงไป ประกอบด้วยขนมปังที่ทาครีมอีกแผ่นหนึ่งลงไป แล้วก็ทำแซนด์วิชอีกอันจากขนมปังโฮลวีตและชีส ตัดแต่งให้เป็นทรงผม จากนั้นก็ตัดอวัยวะบนใบหน้าจากมะกอกพริกและแตงกวาจัดวางให้เป็นใบหน้า แซนด์วิชของคุณได้แล้วค่ะ เอาเอาคุณแซแซนด์วิชมันมองหน้าผมน่ะ
Okay.
อ่ะอ่ะไม่มีแว่นตาก็มองไม่เห็นแล้ว ครับขอบคุณครับ
Hmm.
ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วก็คืนกุญแจแล้วล่ะ โอ้ออกวันเดียวกันเลยเนาะ <laughs> อุ๊ยบังเอิญจังเลยนะคะคุณ งั้นก็เอ่อคงลาก่อนสินะครับลาก่อนค่ะลาก่อนครับลาก่อนค่ะผมต้องไปแล้วล่ะลาก่อนนะคะไปจริงๆแล้วนะครับ <laughs> ลาก่อนค่ะลาลาก่อนครับลาก่อนนะคะเทปหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดรีบออกไปกันได้แล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะเดินทางปลอดภัยนะครับ
Hmm.
ในที่สุดก็ได้นับเงินสักที หอยคงได้เวลาไปสนามบินแล้วสินะ งั้นผมออกรถเลยนะครับคุณหนู คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหมคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะว่าคุณอยากอยู่ห้องไหนมากกว่ากันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ